สวัสดีครับ วันนี้ ยินดีเข้าสู่ ช่องบัวตองสายจ๊วดครับ ดูครับวันนี้ เราจะพามา อัปเดตดูอาการของ คุณยายกัญญาครับ นี่ครับ เราจะพา ไปดูอาการคุณยายกัญญาครับ ครับ นี่ก็คุณยายกัญญาครับเมื่อวาน คุณยายได้เจ็บท้องครับ เจ็บท้องนอน 4-5 ครั้งครับ 4-5 ทีแล้วครับ วันนี้พามาดูอาการของคุณยายครับก็ยังไม่หายดีครับก็ยังเหนื่อยอยู่ครับนี่ ยืนไม่ค่อยอยู่ครับ ก็รอ คุณหมอว่าจะ มาใส่น้ำเกลือให้ตอนเย็นๆครับวันนี้ครับ จะได้มาหรือไม่ได้มาก็ยังไม่รู้ครับ แต่คุณหมอรับปากว่าจะเข้ามาครับ ดูครับอาการคุณยาย ดู อาการคุณยายใกล้ๆครับ จะ ยืนไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ครับต้องอาศัยพิงต้นไม้ด้วยครับ ค่อยยืนอยู่ครับ ครับ แต่ กินต้นสับปะรดกินหญ้าก็กินไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ครับ โอ้ครับ ดูอาการกัน คุณยายกัญญาครับ วันนี้ครับ ยังเหนื่อยอยู่ครับยังไม่หายดีครับ ใส่ยืน พิงต้นไม้ ยายกัญญาก็เป็นช้างที่มีอายุมากด้วยครับ ร่างกายก็ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ ถ้า มีการ เจ็บ ท้อง 2-3 ทีแล้วครับ คุณยายก็จะยืนพิงกับต้นไม้ คงจะเหนื่อยมากครับ ครับนี่ก็อีกเชือกหนึ่งครับ นี่ก็คือน้องพรรษาครับ น้องพรรษาของเราก็ยืนโยก เล่นครับ ช้าง อายุน้อยครับ ดูครับช้างอายุน้อยกับ ช้างที่ อายุเยอะก็ ต่างกันครับ ดูครับ ดูช้างพรรษาเขาอายุ10 กว่าปีครับนี่ ดูครับ เป็นช้าง ที่ แข็งแรงมากครับ น้องพรรษาครับ ดูครับ คุณยายกัญญา ยืนนิ่งเลยครับ พ่อควานก็รอคุณหมอครับ คุณหมอว่าจะมา ตอนเย็นๆนี่ ถ้า ได้ใส่น้ำเกลือคุณยายคงจะมีแรงมากครับ มีแรง งวดก่อน เป็นอาการอึไม่ออกก็ คุณยายก็ คุณหมอเขาก็มาใส่น้ำเกลือให้ไป30 กระปุกครับ ถ้าคุณหมอมาใส่ก็สงสัยจะมีแรงขึ้นครับ ช้างแก่ครับก็เหมือนคนแก่ละครับ ต้องดูแลความใกล้ชิดต้องดูแล เป็นอย่างดีครับ ช้างอายุมาก ดูแลต้องดูแลให้ดี บรรยากาศตอนค่ำๆครับนี่ ตอนค่ำๆ นี่ครับ น้องพรรษา ดูครับน้องพรรษาขี้เล่นมากครับ ช้างขี้เล่นยืนโยก นี่ก็ น้องกัญญาครับ คงเหนื่อยมากครับ ต้องยืน พิงกับต้นไม้ครับ ดู คุณตาจะเอาต้นสับปะรดให้ คุณยายกิน ดูครับคุณยาย จะกินไม่กินไม่รู้ครับดูครับ จับต้นสับปะรด กินหรือไม่กินก็ไม่รู้ครับ ทางนี้ก็ยืนโยกครับ ช้างเล็ก ช้างอายุน้อย ความน่ารัก ความขี้เล่น มีมากกว่า ช้างที่ อายุเยอะครับ ช้างหลายๆเชือกก็ตอนค่ำๆก็พ่อควานก็นำเข้ามาอยู่ บริเวณป่าครับนู่นก็อีกเชือกหนึ่งครับนู่น หลายๆเชือกครับอยู่บริเวณ นี้ครับ บรรยากาศตอนค่ำๆ เรามาอยู่กับ น้องช้างครับ มา อัปเดตอาการของคุณยาย กัญญาครับวันนี้ เป็นวันที่สอง แต่คุณยายกัญญาวันนี้อาการยังไม่ดีขึ้นครับแต่วันนี้ยัง ไม่ทิ้งตัวนอน ให้เราเห็นครับ
ลุกออกตัวนี้
แต่
ลุกออกก็เลยบ่มีแห้ง
มีอาการเหนื่อยมากครับ นี่ครับ ครับ เรามาลาไปด้วยบรรยากาศ ช้างที่อายุน้อย โยก ให้ FC ดูครับ โยกเล่น เหมือนกับช้างแสดงเลยครับนี่ ครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ ช่องบัวตองสายจ๊วดด้วยครับ เพื่อให้เราได้ทำคลิปต่อไปอีกครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ